รุ่นเล็กครับอัดสามมิลนะครับ ลูกไก่ครับลูกไก่ ลูกไก่ครับลูกไก่กินได้ เทสก่อนส่งลูกค้าครับ เทสทุกวันนะครับ สามมิลนะครับ รุ่นเล็กสุดนะครับ โอเคครับสนใจสอบถามได้ครับสวัสดีครับ